ก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คตอนทำเมนูอาหารอีกทีหนึ่ง ส่วนเมนูที่จะทำนะครับ เมนูที่จะทำ ก่อนอื่นเข้ามาเขาบอกว่าเตรียมพร้อมกับการเข้าครัวทำอาหารกรุณารอสักครู่ ก็มีหัวข้อให้เลือกครับ ก็คือทำอาหารแล้วก็ไม่ได้ทำอาหารนะครับ ข้อแรกอยู่แล้ว จะมีแบบ follow เหมือนกับ พวกแบบทำตามสูตรที่มีอยู่แล้วสูตรอาหาร ข้อ 2 ก็คือลองทำอาหารใหม่ๆ อันนี้ข้อความเหมือนเดิมข้อที่ 3 ก็ไม่ได้ทำอาหาร ตอนนี้ เรายังไม่มีเมนูอะไรนะครับ ก็แบบทำเมนูใหม่ๆขึ้นมา นี่ก็เป็นพวกชุดเครื่องครัวที่มี น่าจะขาดหม้อแต่ว่าผมก็ทำเมนูที่ผมต้องการได้ น่าจะเป็นเมนู Sashimi นะครับ ซึ่ง ไม่ได้มีมันแทบจะไม่ได้ใช้เครื่องครัวแต่ว่าใช้ พวกเครื่องปรุงรสนะครับ ก็จะมีในส่วนของทางด้าน ซอสถั่วเหลืองนะครับ จะใช้ในส่วนนี้ จากนั้นมาเราก็ มาเลือก เกี่ยวกับ เฮ้ยมันมี แต่ผมกลับไปก่อน มันจะมีมีดด้วย ส่วนที่ใช้นะครับก็จะเป็นปลา มันใช้ได้ทั้ง ไซส์ขนาดใหญ่แล้วก็กลางนะครับ แต่ว่าผมก็จะเลือกเป็นขนาดกลางแล้วกัน เดี๋ยวลองดูด้วยกันครับ ทำเสร็จก็จะขึ้นข้อความว่าคุณทำเมนูใหม่ แล้วนะครับ เป็นทำได้แล้วนะครับ แล้วก็แบบ ให้เราบันทึกจดสูตรอาหารไว้เลย ปึ๊บ นี่ก็เป็นหน้าตาของ เมนูที่ว่าลองสามเหลี่ยมเช็คดู เขาบอกว่า Sashimi เนี่ยมันก็ทำแล้วก็แบบ ก็ได้กินได้นะครับ แต่ก็นำไปขายไม่ได้นะครับ ก็คงไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมาก ประมาณนี้